สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองพิจิตรนะครับ ซึ่งเป็น สถานที่ที่เรารู้จักกันในนามว่าสถานีดับเพลิงนะครับ รองนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองพิจิตรนะครับ จะพามาเยี่ยมชมศูนย์ปฏิบัติการกล้องวงจรปิด CCTV ที่ใช้ป้องกันเหตุ ภาพที่เห็นนะครับคือกล้องวงจรปิดที่จับภาพในจุดต่างๆของเขตเทศบาลเมืองพิจิตรทั้งหมด 16 จุด 4.16 กล้อง
ค่ะ เรื่องร้องทุกข์24 ชั่วโมงค่ะ
ดูได้ทั้งหมดกี่จอคะเนี่ย
มีทั้งหมดมัน16ช่องอะค่ะ
มี สี่แยก16จุดนะครับ
ทั้งหมด4 จุด
สี่แยกไหนบ้างคะเนี่ยที่กล้อง
ก็ เริ่มต้นตั้งแต่สี่แยกกรุงไทยแล้วนะฮะสี่แยกกรุงไทยแล้วก็ต่ออีกอันนึงคือสี่แยกตลาดสดเทศบาล2แล้วก็ต่อไปถึงสี่แยกโรงเรียนอนุบาล แล้วก็อีกอันนึงก็คือตรงสี่แยกโรงพยาบาลพิจิตรสี่แยกบ้านแขกครับทั้งหมด4.16 กล้องครับ นะครับ ก็ มีของเราเองที่ดูอยู่แล้วนะฮะแล้วก็มีของกองกำกับ นะครับ แล้วก็สพเมืองนะแล้วก็กองนครับทางทหารนะครับ ก็ช่วยดูแลเรื่องของความปลอดภัยในเขตพื้นที่นะครับ แล้วก็ดูเรื่องของกรณีเกิดข้อพิพาททางถนนรถอุบัติเหตุต่างๆนะครับ ก็ช่วยทางตำรวจได้เยอะครับ
แล้วในส่วนของประชาชนถ้าสมมติมีเหตุแล้วอยากจะขอดูภาพย้อนหลังหรือทำไงต้องทำยังไงบ้างครับ
คือจริงๆแล้วอันนี้มันน่าจะเป็นในเรื่องของส่วนราชการนะครับแต่กรณีที่เกิดเอกชนต้องการจะดูนะครับบางทีอาจจะไปกระทบถึงสิทธิส่วนบุคคลนะครับ เราก็คงไม่ได้อนุญาตตรงนั้น แต่ว่าถ้าเกิดกรณีของราชการทางตำรวจขอมาทางทหารขอมานะครับ เราได้ประสานข้อมูลกันอยู่นะครับ มีอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง ช่วยในการเชื่อมโยงข้อมูลช่วยในการลิงก์ข้อมูลให้ครับ
ในกรณีที่สมมติว่าชาวบ้านบอกบ้านถูกงัดถูกขโมยรถถูกขูดแต่ยังไม่ได้ไปลงประจำวันนี้ก็ยังขอไม่ได้ต้องไปลงบันทึกประจำวันก่อนว่างั้นเถอะ
ครับผมน่าจะเป็นเรื่องของต้องมีทางราชการเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะฮะเพราะว่าเป็นกรณี ของหายส่วนตัวหรืออะไรเงี้ยนะฮะมันไม่งั้นตรงศูนย์วิทยุนี้ก็จะกลายเป็นมีคนมาดูได้ทุกวันนะครับ
สัพเพเหระก็ไม่ได้
ครับใช่ ประมาณนั้นครับ
ท่านรองครับอยากฝากบอกอะไรถึงประชาชนเกี่ยวกับกล้อง CCTV กับความมั่นใจในการดูแลทรัพย์สินที่เทศบาลเมืองพิจิตรมอบให้ประชาชนบ้างครับ
ครับคือตอนนี้โครงการนี้นะเกิดขึ้นมาตั้งแต่ปี 56 นะครับ ก็เราได้ติดตั้งโดยการสนับสนุนของท่านผู้ใหญ่ท่านวินัยท่านประดิษฐ์นะฮะสนับสนุนเรื่องงบประมาณนี้มานะครับ ก็ทำกล้องมา 4.16 ตัวนะครับเทศบาลเองร่วมกับตำรวจร่วมกับทหารนะครับ ก็ได้เล็งเห็นถึงความปลอดภัยในทรัพย์สินชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนในเขตเทศบาล แล้วก็ร่วมกับชุมชนนะครับ เขียนโครงการเข้าใหม่ถึง2โครงการนะครับ ขอกล้องนะฮะโครงการพัฒนาเมืองที่ ของรัฐบาลช่วงที่ผ่านมานะครับ ก็ขอเป็น10 จุดนะครับ10 จุดในเขตเทศบาลเรานะครับ แล้วก็ประมาณสัก27 กล้องประมาณนี้นะฮะเพื่อมาช่วยกันดูแลป้องกันและก็ปราบปรามนะฮะกรณีที่ก่อเกิดเหตุร้ายในเขตเทศบาลเมืองพิจิตรเราครับเพื่อให้ประชาชนพี่น้องในเขตเทศบาลเมืองพิจิตรเนี่ยรู้สึกอุ่นใจขึ้น
นี่ก็คือกล้องวงจรปิดของเทศบาลเมืองพิจิตรนะครับ ที่ใช้เพื่อตรวจจับอาชญากรรม และควบคุมการจราจรนะครับ
แล้วก็จะเปลี่ยนในตัวคอม
แล้ว เปลี่ยน
เนี่ยเป็นตัวดูดความเย็นครับ
เปิดได้ไหมเนี่ยพี่
ได้ครับได้
มันต้องอยู่ห้องแอร์ด้วยเครื่องเนี้ย
เนี่ยมันอยู่ห้องแอร์เนี่ยตัวควบคุมทั้งหมดอยู่นี่มันไม่ใช่มีนี่
อ๋อ นี่คือแผงควบคุมระบบ
ใช่ใช่ใช่
ใช่
ซึ่งมีความร้อนอยู่ในตัวมัน
ใช่
ใช่
เพราะฉะนั้นแอร์ก็จะสู้ไม่ไหวเหมือนกัน
ใช่ใช่เปิดทั้งวัน24 ชั่วโมงอะไม่มีหยุดอะ
โอ
แอร์เลยนะผม้ถามช่างแอร์บอกเอ๊ะทำไมมันต้องล้างบ่อยล้างบอกโอ้เปิดทั้งวัน24 ชั่วโมงแล้ว
นี่คือบริเวณสี่แยกธนาคารกรุงไทยหรือสี่แยกสากลนะครับ ซึ่งก็มีการติดตั้งกล้องวงจรปิด